G-Shock สีพิเศษ สีดำแดงตัวนี้ทำเป็นสีพิเศษขึ้นมานะครับผมหลายคนน่าจะยังไม่เคยเห็นนะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันนิดนึง วันนี้เอามาดูกันหน่อยดีกว่านะ ได้เห็นกันจะๆว่ามันเป็นยังไงนะครับ ที่เด่นๆอย่างแรกเลยครับ เข็มเนี่ยเป็นสีแดงเห็นไหมแล้วมีขีบตรงนี้มันเป็นพรายน้ำสีขาวมันตัดกันนะฮะดูเด่นนิดนึงนะฮะปุ่มกดนี่ใช้คอนเซ็ปต์เลยเป็นสีแดงเนี่ยปุ่มกดสีแดงนะครับไฮไลท์พวกตัวอักษรเนี่ยทำสีแดงหมดข้างในเป็นสีแดงหมดนะครับตัดกับสีดำนะเนี่ยปุ่มนี้ก็ปุ่มไฟนะครับผมเนี่ยขนาดมาตรฐาน ห้าสิบ มิลคือขนาดตามมาตรฐานของ G-Shock ที่ใช้ใช้กันทั่วๆไปนะครับผมเนี่ย ดูทั่วๆเห็นไหมเออ เป็นทรงยอดนิยมทรงหนึ่งเลยนะครับที่ขายดีมากเลยนะครับเหมาะกับคนข้อมือกลางๆค่อนมาทางใหญ่นิดนึงนะครับผอมมากๆไม่เชียร์นะตัวนี้บอกเอากันตรงๆเลยนะครับเอากลางๆค่อนมาทางใหญ่ใส่สวยนะนี่ครบๆอ่ะนะ ราคาไม่แรงมากนะครับตัวนี้ยังถือว่าอยู่ในกลุ่มที่ไม่แรงมากเพราะว่าไม่ได้ใส่ฟังก์ชันพิสดารอะไรเข้ามานะครับผม นะเป็นของใหม่ประกันศูนย์ ซี เอ็ม จี ของแท้หมดเลยนะครับยังไงสนใจก็ทักมาถามใน ไลน์ ใน Inbox ใน Facebook ในอะไรของร้านได้เลยนะครับผมจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับผมขอบคุณครับ